สวัสดีค่ะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับไม้ในตระกูลตะแบก อันนี้เราเรียกว่าอินทนิลน้ำ อินทนิลหรือว่าอินทอินทนิลน้ำเป็นไม้ยืนต้น เป็นพันไม้ที่พบขึ้นทั่วไปตามที่ราบลุ่ม และบริเวณริมฝั่งแม่น้ำตามลำห้วยในป่าเบญจพรรณ อินทนิลหรือว่าอินทนิลน้ำเนี่ยมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามท้องถิ่น อย่างเช่นตะแบกดำก็จะเรียกกันในโซนของภาคกลาง หรือถ้าไปทางกะเหรี่ยงไปทางเมืองกาญก็จะเรียกบางอบอาสา คือแต่ละถิ่นแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกัน อินทนิลเป็นพันไม้ประจำจังหวัดระนองและสกลนคร คือแต่ละจังหวัดเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นพันไม้ ลักษณะของอินทนิลน้ำเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เจริญเติบโตเร็วหากปลูกในที่เหมาะสมต้นมีความสูงประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เมตร ลำต้นเล็กมักจะคดงอแต่พอใหญ่ขึ้นก็จะตรงเป็นไม้ผลัดใบผลิใบใหม่ไวโคนต้นไม้ไม่ค่อยพบภูพรมักจะมีกิ่งแตกจากลำต้นสูงจากพื้นดินขึ้นมาไม่มากนัก จึงมีเรือนยอดที่แผ่กว้าง มีพุ่มลักษณะคล้ายรูปล่ม และคลุมส่วนของโคน ถ้าเป็นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในป่ามักจะมีเรือนยอดประมาณ เก้าในสิบส่วนของความสูง ส่วนผิวเปลือกต้นอินทนิลน้ำจะมีสีเทาหรือสีน้ำตาลอ่อน มักจะมีรอยด่างๆเป็นดวงขาวๆอยู่ทั่วไป ผิวเปลือกจะค่อนข้างเรียบไม่แตกเป็นร่องเป็นแผล หรือมีความหนาประมาณหนึ่งเซนที่เปลือกส่วนที่ ใบใบที่แตกใหม่ๆจะออกสีม่วงๆนิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด มักพบขึ้นตามที่ราบลุ่มที่ชื้นแฉะรวมไปถึงริมฝั่งแม่น้ำตามลำห้วย ตามป่าเบญจพรรณและป่าดงดิบของทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ แต่จะพบได้มากสุดตามป่าดงดิบทางภาคใต้ และยังพบในป่าพรุหรือป่าบึงในของภาคใต้อีกด้วย นอกจากนี้ อินทนิลน้ำยังเป็นพันไม้ประจำจังหวัด ระนองและสกลนคร เนื้อไม้ของอินทนิลน้ำเมื่อยังสดอยู่ก็จะเป็นสีแดงเรื่อๆหรือสีชมพูอ่อน พอนานจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอมแดง เนื้อไม้ค่อนข้างละเอียดมีเสี้ยนตรง เป็นมันเลื่อมมีความแข็งแรงพอ ประมาณคือประมาณกลางๆ เหนียวและทนทาน ใช้เลื่อยไสกบตกแต่งขัดเงาได้ ขึ้นเงาเป็นเงางาม ก็ถึง นิยมเอามาทำเป็น เครื่องใช้ไม้สอยหรือเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ เพราะเนื้อไม้เขามีสีสวย ใบอินทนิลน้ำมีใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงกันข้ามหรือออกเยื้องกันเล็กน้อย ลักษณะของใบเป็นรูปทรงขอบขนาน รูปขอบขนาน แกมรูปหอก มีความกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซน ยาวประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เซน ใบมีสีเขียว ค่อนข้างจะหนาและเกลี้ยงเป็นมันทั้งสองด้าน โคนใบ มนหรือเบี้ยวเยื้องกันเล็กน้อย ขอบใบเรียบ หรือเป็นคลื่นเล็กน้อยส่วนใบเรียว และเป็นติ่งแหลม มีเส้นแขนงใบประมาณ เก้าถึงสิบเจ็ด คู่ เส้นโค้งอ่อนและจรดกับเส้นถัดไปบริเวณ ใกล้ๆขอบของเส้นใบย่อยจะเห็นค่อนข้างชัด ก้านใบยาวประมาณ หนึ่ง เซน เกลี้ยงและไม่มีขนนี่คือข้อแตกต่างจาก ตะแบก หรือ ใน ตระกูลเดียวกันน่ะ เพราะว่าเขามีมีหลายอย่างเนาะในตระกูลตะแบกเนี่ย มีสะเหลา มีตะแบก มีอินทนิล อินทนิลน้ำ อินทนิลบก เยอะ แต่เราสังเกตได้ตาม ร่องของต้นไม้ของเนื้อไม้ของอ่า ลักษณะใบ ลักษณะดอกการชู ชูช่อขึ้นหรือ เอียง ดอกอินทนิลน้ำดอกใหญ่มีหลายสีเช่น สีม่วงอมชมพู สีม่วงสดหรือม่วงล้วน ออกดอกรวมกันเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่งหรือตามง่ามใบตอนใกล้ๆปลายกิ่ง มีความยาวประมาณสัก สามสิบ เซน ที่ส่วนบนสุดของดอก ตูมจะมีกลุ่ม กลมๆเล็กๆตั้งอยู่ตรงกลาง ผิวด้านนอกของกลีบดอกจะติดกันเป็นรูปถ้วยหรือรูปกรวยหงายจะมีสีสัน ตามความยาว มีเส้นขนสั้นๆปกคลุมอยู่ประปรายดอกอินทนิลน้ำ มีกลีบดอกบาง ลักษณะเป็นรูปซ้อนที่มีโคนกลีบเป็นก้านเรียว ผิวกลีบจะเป็นคลื่นๆเล็กน้อยเมื่อดอกบานเต็มที่จะมีรัศมีความกว้างประมาณ ห้า เซน และก็มีรางไข่กลมเกลี้ยง จะเริ่มออกดอกต่อเมื่อมีอายุประมาณ สี่ถึงหก ปี แล้วแต่ความสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์มากก็ออกดอกได้เร็วอย่างต้นเนี้ย เขาสมบูรณ์เพราะเขาอยู่ริมสระน้ำ ซึ่งตรงตามความต้องการของพันไม้ชนิดนี้ พันไม้แต่ละอย่างแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็ต้องการสภาพดิน สภาพอากาศ หรือความชื้นแตกต่างกันออกไป ถ้าเขาได้ตรงตามต้องการเขาจะโตเร็ว อย่าง อย่างต้นเนี้ย ประมาณยัง ยังไม่ถึงสี่ปีนะพรว่าประมาณสามปีครึ่ง เราก็ได้เห็นดอกแล้ว ออกครั้งแรกรู้สึกจะปีที่แล้ว ปีนี้เป็น เป็นปีที่สองแล้วส่วนผลของอินทนิลน้ำลักษณะเป็นรูปไข่เกลี้ยงๆประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซน ยาวประมาณ สองถึงสองจุดหก ผิวของผลอินทนิลจะเรียบไม่มีขนปกคลุม ผลมีสีน้ำตาลแดง เมื่อผลแห้ง ก็จะแตกออกเป็นหกเสียง จะเผยให้เห็นเมล็ดเล็กๆที่มีปีกเป็นครีบบางๆทางด้านบน สมุนไพรอินทนิลน้ำมีสรรพคุณที่โดดเด่นคือช่วยรักษาโรคเบาหวานลดน้ำตาลในกระแสเลือด หรือลดน้ำตาลในเลือดนั่นแหละ ยังช่วยลดไขมันความดันโลหิตได้อีกด้วย ส่วนที่นำมาใช้เป็นสมุนไพรได้แก่ส่วนของใบ เปลือก ราก และเมล็ด สรรพคุณของอินทนิล เพราะว่าอินทนิลเนี่ยมีรสขมฝาดและก็เย็นช่วยรักษาโรคความดันโลหิต ใช้ใบแก่เต็มที่ประมาณหนึ่งกำมือนำมาต้มกับน้ำดื่มในตอนเช้าๆ เน้นนะคะ ต้องใช้ใบแก่ใบอ่อนจะไม่มีผล ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ในประเทศญี่ปุ่นได้มีการสกัดสารจากใบอินทนิล ผสมกับแอลกอฮอล์แล้วนำไปทำให้เข้มข้นจนได้สารสกัด นำไปทำเป็นยา ให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานและภาวะไขมันในเลือดสูงรับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดวันละ สาม ครั้งติดต่อกัน สี่ สัปดาห์ พบว่าผู้ป่วยมีระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่ลดลงเห็นไหม เขามีการเอาไปวิเคราะห์เอาไปทดลองจนผลิตยาได้เรียบร้อยแล้วของเราเนี่ยเป็นไม้ประจำถิ่นของไทยแท้ๆ แต่เรายังไปตามหลังญี่ปุ่นอยู่เนาะ ไทยเพิ่งค้นน่ะ ในแผนกยาแผนไทย กลุ่มกลุ่มยาไทยเพิ่งเพิ่งจะผลิต แต่ญี่ปุ่นเขาผลิตตั้งนานแล้ว เสียดายเนาะ เสียดายเรามีของดีๆอยู่กับตัวแต่เหมือนรัฐบาลไม่ค่อยไม่ค่อยสนับสนุนไม่ค่อยส่งเสริมในการเอาไปสกัดเอาไปทดลองเท่าที่ควร จะได้ของที่เรามี ส่วนเมล็ดเนี่ยจะช่วยรักษาคนที่นอนไม่หลับ เปลือกใช้ลดไข้ รากมีรสขมช่วยรักษาแผลในช่องปากและก็ที่คอ ช่วยแก้อาการท้องเสียนี่ก็ใช้เปลือกเหมือนกัน ใช้เป็นยาสมานท้องนี่ใช้ราก แก่นมีรสขมใช้ต้มดื่ม รักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ พวกโรคไตอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับระบบทางเดินของปัสสาวะทั้งหมด แก้ปัสสาวะพิการ ใช้ใบหรือแก่น เห็นไหมสรรพคุณเยอะแยะมากมายแต่เราเอ่อไม่ค่อยได้เอามาใช้สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่ปลูกอยู่ที่เห็นอยู่ณเวลาเนี้ยก็ปลูกเพื่อความสวยงามมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ปลูกเพื่อเป็นเอ่อเป็นยาหรือเป็นสมุนไพรเท่าที่ควรมีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่ายังไม่แพร่หลายเนาะยังมีน้อยอยู่ที่เห็นก็มีของที่อภัยภูเบศรแล้วก็ ศูนย์ยาสมุนไพรของการแพทย์แผนไทย ก็ยังยังไม่ยังไม่มีการส่งเสริมเป็นที่แพร่หลายเท่าที่ควร ประโยชน์ของอินทนิลน้ำนิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามริมทาง มันเวลาช่วงที่ออกดอกจะสวยมากๆ เนื่องจากมีดอกและใบที่สวยงามให้ความร่มรื่นให้ร่มเงาที่สำคัญคือเขาโตเร็ว ใบอ่อนนำมาตากแดดใช้ชงเป็นชาไว้ดื่ม ช่วยแก้เบาหวานและลด ลดน้ำหนัก หรือลดความอ้วนนั่นแหละ แต่มันก็ต้องควบคู่กับการ การคุมอาหารด้วย การออกกำลังกายด้วยเนาะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย